สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Yamaha RXS คันนี้เอกสารชุดโอนครบ ภาษีเกินนะครับ รถสวยครับคันนี้เดิมๆครับ แม็กก็สวยครับ แม็กเป็นของ RX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ พงลำลูกกานะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองห้านะครับ นี่เรามาดูโลโก้แม็กกันก่อนเลยครับ อันดับแรก มองเห็นปะเนี่ย แม็กนี่ครับ โลโก้ยามาฮ่ายามาฮ่า เห็นอยู่มั้ย อ่าครับผม นี่ครับ ไฟติดนะครับ ไฟไฟไม้ก็ติดนะฮะเอ่อถังน้ำมันนะครับ เป็นตะกอนนะครับ เป็นตะกอนก็เลยใช้ถังสำรองนะฮะสตาร์ทล้างถังหน่อยก็ใช้ได้นะครับ ดูภาพรวมนะครับ สวยๆครับนี่ดิสหน้าก็มี เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม ยังมีหลายคันให้เลือกชมนะครับ กดติดตามได้เลย อ่านี่นะฮะ แม็กสวยครับแม็กสวยๆเลยครับผม ใครชอบ สายนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ดูครับ คันเกียร์คาสตาร์ทสวยงามครับตามท้องเรื่อง ไฟตรงไฟท้ายติดหมดครับผม ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองห้านะครับ ยังมีอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวจะลง เรื่อยๆนะครับผม นี่นะฮะ ย้ำนะศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่พงลำลูกกาก็ก็นะครับ คลองห้าครับผม อืม โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับ ตัดทีเดียวติดครับผม นี่ ชอบก็จัดเลยนะครับ ไม่แพงครับไม่แพงโทรมาเลยครับยินดีรับทุกสายนะครับผม ย้ำศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่พงลำลูกกาลำลูกกาคลองห้าครับโทรมาได้เลย ยินดีรับทุกสายนะครับ แม็กก็สวยนะครับถังสำรอง ถังเป็นตะกอนนะค เป็นตะกอน ไม่รั่วนะฮะถังไม่รั่ว ถังไม่รั่วนะครับ ใช้ฝาสำรองไปก่อน เครื่องเดินนิ่มครับนุ่มๆเลยครับผมไฟท้ายก็ติดนะ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ